สูงสุดในประวัติศาสตร์ อันดับโลกฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย หลังลิ่วชิงศึกเอเชีย ฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในการแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชีย 2025 ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยทัพโต๊ะเล็กสาวไทย สามารถคว้าตั๋วลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก 2025 ได้สำเร็จหลังกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับญี่ปุ่นในวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้ ซึ่งจากผลงานในรอบแรกทำให้ฟุตซอลหญิงไทยเก็บไปได้ 17.36 คะแนนขยับจากอันดับ 5 แซงหน้าอาร์เจนตินาขึ้นไปอยู่อันดับที่ 4 ของโลก ในการประกาศอันดับโลกของสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ฟีฟ่า ครั้งหน้าอย่างแน่นอน ทำให้ทัพโต๊ะเล็กสาวไทยยังคงครองเบอร์หนึ่งของทวีปเอเชียต่อไปรวมถึงการขยับขึ้นไปรั้งอันดับ 4 ของโลกในครั้งนี้ถือเป็นอันดับโลกที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ อันดับฟุตซอลหญิงโลกประจำเดือนเมษายน 2568 อันดับ 1 บราซิล 1417 65 คะแนน อันดับ 2 สเปน 1338 84 คะแนน อันดับ 3 โปรตุเกส 1283 81 คะแนน อันดับ 4 อาร์เจนตินา 12 11 76 คะแนน อันดับ 5 ไทย 1201 61 คะแนน บวก 17.36 ในเดือนหน้า อันดับ 6 อิตาลี 1190 48 คะแนน อันดับ 7 โคลอมเบีย 1184 87 คะแนน อันดับ 8 รัสเซีย 1172 11 คะแนน อันดับ 9 อิหร่าน 1153 17 คะแนน อันดับ 10 ญี่ปุ่น 1139 54 คะแนน